สวัสดีครับบ่าวนึก ไทอิสานครับ ออกมาเบิ่งนาพี่น้องว่าสิได้หว่านข้าวบ่ อันนี้นาลุงครับ เพิ่นไว้ไถหูดรอบสอง นาบ่าวนึกครับ บ่มีฝนเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่พายุเข้าพุ้นละ มีแต่ลม ลมมาแล้วก็ไปแหม พุ้นเบิ่งแดดติล่ะ โอ้ ทางเจ้าก็หว่านเบิดแล้วล่ะครับ พุ้นเจ้าหว่านเบิดแล้ว ฟังพุ้น ยังบ่กี่เจ้าครับ มันฮ้อน บ่มีฝนเลยพี่น้องเอ้ย ทางนี้ยังบ่หว่านได้เลยครับ ปู๊น ฮอดกระท่อมพุ้นละ ยังบ่มีผู้ใดหว่านเลย ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย บ้านหมู่เจ้าฮ้อนบ่พี่น้อง โอ้ ตายตายตาย ตายได้กินข้าวปีนี้ เบิ่งแดด โอ้ สอน ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เข้าบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ